สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง ค่ะ คำสั่งก็คือ ฝึกอ่านและคัดพยัญชนะ และวาดภาพประกอบนะคะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ กอไก่ นะคะ กอไก่ เด็กๆก็วาดภาพไก่ลงไปนะคะ วาดแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าคนไหนยังไม่คล่องในการวาดคุณพ่อคุณแม่อาจช่วยแนะนำได้นะคะ ต่อไปก็วาดภาพ พยัญชนะตัวที่สองนะคะ ขอไข่ เด็กๆก็วาดภาพไข่ลงไปนะคะ วาดไข่ง่ายๆค่ะ ต่อไป พยัญชนะตัวต่อไปนะคะ ขอขวด เด็กๆก็วาดภาพขวดนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ คอควาย เด็กๆก็วาดภาพควายนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เมื่อวาดภาพระบายสีเสร็จนะคะ ก็จะมาเริ่มเขียน เส้นปะนะคะ เด็กๆเขียนตามเส้นปะก่อนนะคะ เมื่อเขียนตามเส้นปะเสร็จแล้ว ก็ให้เขียน กอไก่เพิ่มอีกสองตัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้วิธี ถ้าคุณครูฟ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูฟ้าก็จะ สอนเด็กๆแบบนี้นะคะ เวลาเขียนครูฟ้าจะช่วยจุดค่ะสำหรับเด็กที่กล้ามเนื้อมือยังไม่พร้อมนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วเนี่ย เขาจะสามารถลากตามตัวอย่างได้เลยนะคะสำหรับคนที่กล้ามเนื้อมือยังไม่พร้อมก็ใช้วิธีจุดนะคะ คุณพ่อคุณแม่เริ่มจุดจุดที่หนึ่งให้ก่อน แล้วก็มาจุดที่สอง เอาแบบตัวกอไก่แบบง่ายๆเลยนะคะ จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก แล้วก็ให้เด็กๆลาก ลากตามจุดนะคะ จุดหนึ่งไปหาจุดสอง นะคะ จุดสาม จุดสี่ จุดห้า จุดหก ง่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นกอไก่ ทำเขียนสองตัวนะคะ ลาก โดยการจุดนะคะ ขอไข่ก็เช่นกันค่ะ เด็กๆวาดเส้นปะเสร็จ เขียนเส้นปะเสร็จนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มหัวให้ก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มหัวกลมให้นะคะ แล้วก็จุดกำหนดจุดเหมือนกันค่ะ กำหนดจุดแล้วก็ให้เด็กๆลาก ลงมา ตามจุดนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย เริ่มจุดให้เช่นเดิม นะคะ ขอขวดก็เช่นกันค่ะ ก็เริ่มจุดให้ เริ่ม เริ่ม เริ่มหัวให้นะคะ แล้วก็ให้เขา ทำหัวแตก อ่า บอกเขาทำหัวแตกนะคะ วิธีทำหัวแตกก็คือ ลากลงมาให้แตกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จุด ลากลงมาหาจุด เราเอาแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอเด็กๆเขา คล่องนะคะ เขา เขาก็จะเขียนได้ ประมาณนี้นะคะ ขอขวด คอควายก็เช่นกันค่ะ เริ่มหัวให้ก่อน แล้วก็กำหนดจุด กำหนดจุด กำหนดจุดนะคะ กำหนดจุดลากตามจุดนะคะ เด็กๆเขาก็จะได้ มีความมั่นใจในการเขียนมากขึ้นนะคะ ค่ะ ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการ ทำงาน ทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ